อยู่อั่นหลังเล้าเพิ่นน่ะ
ครับ
ธาตุเก่าอยู่ทางต้นบักขามทางตะวันออกเรือนเพิ่นดอก
อืม
ทางเรือนตัวเฮียงทางพู้น
ครับ
บัดนี้คือจั่งเพิ่นอยากได้อั่นไอ้อันนั้นแหมอยากได้อั่นภูมิศาลพระภูมินั่นแหม
อืม
ข้อยย่างไปเห็นมันตั้งเติ้งครึ่งเลยเพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นใหม่สีแดง
ครับ
ศาลพระภูมิสีแดงล่ะบัดนี้ถ้าเรือนเพิ่นก็เลยมันมีสิมีศาลพระภูมิมันสิมีบักส้มต้นบักส้มใหญ่บักส้มหน่วยบักส้มสีส้มๆเนาะบักส้มบักส้มบัก
ค่ะ
อืม
หุ่งแหน่เต็มอยู่เทิงศาลน่ะ
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเอาคนมาสวดอิหยังล่ะข้อยไปนั่งอยู่ทางตะวันออกเพิ่นซุมแม่ออกเพิ่นนั่งทางตะวันตกเพิ่นก็เลยเอ้าเจ้าคือไปนั่งทางหั้นว่าซั้นเพิ่นว่าเจ้าคือไปนั่งทางหั้นพี่มานั่งนำหมู่ข้อยนั่นเจ้าเบิ่งเลขอยู่หน้าเอิกเจ้าดูแดงจึ่งครึ่งเสื้อแดงจึ่งครึ่งว่าซั้นอยู่หน้าเอิกข้อยนั่นเพิ่นว่า
ป๊าด
เพิ่นว่านั่นน่ะเลข85เติ้งครึ่งอยู่หน้าเอิกเจ้าว่าซั้นแหม
บู๊ย
เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
ตัวใดก่อครับอาจารย์
85ว่าซั้น
85
85
แม่น
คือว่า 85 คือบ่ว่า 85
จักแหล้วเพิ่นว่านั่นเลขอยู่หน้าเอิกเจ้า80 85เติ้งครึ่งอยู่เนาะเพิ่นว่าจั่งซั้น้
โอ 85 หรือ 85
85เลข85เติ้งครึ่งอยู่หน้าเอิกเจ้าเพิ่นว่า
เอาก็ตีซ้ำนั่นล่ะ
85 มันก็คือว่า
อืม
815 จั่งซี้ติ
15
ก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นน่ะว่า85ล่ะ85 85 มันก็สิเป็น
เออ เอา 85 เนาะ
มึงเจ้ามาลง
อ๋อ
YouTube บ่
แม่น
<laughs>
แม่นจ้ะขอแต่เสียงเด้อพระอาจารย์
อืม
ขออนุญาต
มีแต่เสียงดอก
ว่าหั้นข้อยเสี่ยงเลข18ฝันก็เลยฝันว่าได้ไปขายเนื้อเนื้อสองกองกองของข้อยมันขายหมดแล้ว
ครับ
บัดนี้ข้อยก็สิไปขายอีกกองหนึ่งนำเนื้อวัวสวดจุนพุ่มอยู่เนื้อกอง
ครับ ครับ
บัดมีผู้หญิงเลยเว้าขึ้นมาว่าอั่นหมู่เจ้าอย่าไปบายโอ้เจ้าอย่าไปบายของเพิ่นกองนั้นกองที่41อย่าไปบายของเพิ่นบ่แม่นของเราเพิ่นว่าจั่งซั้นข้อยก็เลยบ่เอานำเพิ่น
อันนี้คืองวดก่อน
งวดก่อนงวดว่าหั้น
เราฝันงวดก่อน
แต่ว่าอั่นว่าอั่นเลขอยู่หน้าเอิกเจ้า85น่ะงวดว่าหั้นฝันว่า
งวดนี้
แม่นฝันว่า
งวดวันที่ 1 ธันวา
งวดที่ หนึ่งที่จะถึงนี้
แม่น แม่นฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหม
โอ
อืม
้
แต่ว่าอยู่เรือนหลังนั้นล่ะไป
เรือนสิได้ไปเบิ่งบ้านเลขที่ตัวนี้เนาะ
เรือนแม่ตัวรถ บ้านเลขที่7ซื่อๆนี่เรือนเพิ่นแม่น
บ่ 785
บ่รู้คือกัน ตามความฝันข้อยนะหมู่ที่6
หมู่ใดบัดนี้พระอาจารย์
หมู่หกยังสิไปหลายตัวอีกที่บัดนี้ คันเราฝันได้85ก็ได้
แต่ว่าเลขอยู่นี่มันสิบังอยู่ตัวหนึ่ง
บ้านเลขที่ บ่
แม่นงวดก่อนข้อยก็ฝันว่างูมาอั่นมาขออยู่นำข้อยงูจงอางใหญ่
ครับ
บาดเลาว่าอยากอยู่นำข้อยนะเลาก็เลยว่าข้อยก็เลยว่าถ้าสิมาอยู่แบบให้ข้อยเจ็บปวดออกร้อนออกรนข้อยบ่เอาข้อยว่าจั่งซี้
ครับ
เลาว่าบ่ให้เป็นหยังดอกเลาว่าอยากได้หยังสิให้หมดเลาว่า
อืม ค่ะ
บัดนี้มีลอตเตอรี่ในความฝันมีลอตเตอรี่มาขายให้ข้อยเพิ่นเลยหยิบให้917ใบเดียวมีใบเดียวพอดี
ค่ะ
ในความฝันถูกเพิ่นได้ไปเอาขึ้นเทิงกองสลากพู้นเลาพาข้อยไปเอาในความฝันเดะนี่
โอ้ ในฝัน
แม่นอันงูตัวนั้นแต่ว่าเลาแปลงร่างเป็นผู้หญิงเดะผู้หญิงผู้เฒ่า
ป๊าด อืม
มันก็มาออกนี่เด้91 951บ่
งวด
951
งวดแม่นงวด951
951น่ะ งวดก่อนนี่เนาะ
ฝันได้
งวดก่อน
ก่อนๆนี่
917
917
มันก็ผิดตะเกียบ
มันมาออก 951 มันสิผิดแต้มเดียว
แต้มผิด แต้มเดียว
ครับ
ผิดตัวหนึ่ง
โตหนึ่ง
แม่น
เอา
แต่ว่านี่ข้อยมั่นใจ85นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นท้วงตรงคักเพิ่นเอ้าเจ้าคือไปยืนอยู่หั้นนั่นเลยเลขอยู่หน้าเอิกเจ้าน่ะเพิ่นว่าซี้
อืม
เนี่ยเขาเจ้าคล้ายๆเพิ่นสิสวดศาลพระภูมิเพิ่นเฮ็ดศาลพระภูมิขึ้นใหม่คล้ายๆสิเฮ็ดแทนธาตุอันเก่าอยู่หัวเล้าเพิ่นน่ะ
ครับ
หัวเล้าในตู้รถนั่นล่ะ
ครับ
มื้อเช้าข้อยเลยถามอั่นพ่อออกอั่นเตี้ยอยู่เลาว่าเพิ่นว่าภูมิเพิ่นมาท้วงเคยมาท้วงเดะว่าซั้นว่ามันเป็นวัดเก่าว่าซั้นอยู่หม้องเรือนเพิ่น
อืม
ข้อยถามเพิ่นอยู่มื้อเช้า
ค่ะ
แต่ว่าข้อยละมัก85นั่นล่ะ
85เนาะโอ
แม่น้แล้วแต่เพิ่นสิแล้วแต่หมู่เจ้าสิตีเอาล่ะว่า
เท่านั้นแล้วสิเพิ่น
โอ้ย 85กับ
แม่น
ไปตีหยัง
85ลดแล้ว
ตีหยังบ่ได้แล้วจ้ะ
โตแล้ว
อืม
เป็นโตอยู่น่ะเอือกแดงจึ่งครึ่งว่าติ
เสื้อข้อยสีแดงแต่ว่าเพิ่นว่าเลขอยู่หน้าเอิกเจ้านั่นเมืองเกิ้งอยู่นั่นเด้เพิ่นว่า
โอ้ผู้ท้วงมันผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะครับ
อืม
85มันมีหลายคนคือจั่งหมู่เจ้ามาซุมข้อยจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าข้อยนั่งอยู่ฝั่งตะวันออกเพิ่นนั่งอยู่ฝั่งตะวันตกอั่นหม้องศาลเพิ่นสิตั้งขึ้นนั่นแหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเทิงศาลเพิ่นสิเป็นมีบักส้มบักส้มเขียวหวานนี่แหมกับบักหุ่งสุกคล้ายๆเพิ่นอยากให้มาถวายเพิ่นจั่งซี้แหม
อื
ครับ
ความหมายเพิ่นน่ะคือจั่งเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิขึ้นมาใหม่นี่ล่ะ
ม
อืม
แต่ว่าข้อยว่ามักอยู่85นี่ล่ะถ้าแม่นกับอันหนึ่งก่อนหน้าข้อยฝันว่าปู่เดือนบ้านหนองแวนน่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเลาตายยามมื้อเช้าข้อยออกไปบ้านพอดีไปพ้อเลาอยู่วัดนี่แหมเลยถามอายุเลาเอ้าปู่เดือนอายุเจ้าเท่าใด71ว่าซั้นเลาว่า
อืม
อืม
ปู่เดือน ไปโทมเลาพอดีข้อยว่าสิไปถามเลาพอดีมื้อนั้นแต่ว่าไปพ้อเลาอยู่
งวดนี้แม่นบ่
แม่นก่อนข้อยสิฝันอันเรื่องอัน85นี่เดะ
อืม
อืม ก็เลยฝันเป็นจริงเนาะฝันแล้วเพิ่นไปเห็นเลา
แต่ว่า แม่นก็ ไปพ้อพอดียามมื้อเช้าแม่น
ค่ะฮ้วย
แต่ว่าข้อยมักพี้แหล้ว85คนจั่งแม่นท้วงคักเนาะอันเด้อยู่หน้าเอิกเจ้าเติ้งเคิ้งอยู่นั่นว่าซั้น
ปกติแล้วสิลดบ่ตัวเลขตามลัทธิที่
มันสิเปลี่ยนตัวหนึ่งมันสิเปลี่ยนตัวหนึ่งชุดนั้นข้อยก็ฝันว่ามันออกอยู่เสากิโล40
เคยฝันครับ
406มันออก506 560อิหยังนี่ล่ะมันสิเปลี่ยนแต้มหนึ่ง
อืม
อยู่นี่เลขอยู่นี่มันสิเปลี่ยนแต้มหนึ่ง
อืม เราสิเปลี่ยนตัวใดเนาะบัด
85กับ75เท่านั้นตัว
เนาะ
บ้านเลขที่ 7ดิ
เอาเท่านั้น
เออ
บ้านเลขที่7อีก
เออ แม่น
หมู่6พร้อม
8575เนาะ
แม่น
อืม
ก็สิประมาณนั้นล่ะวะข้อยก็บ่รู้คือกันแนวฝันจั่งซั้นนะ
รึสิลดตัว484อยู่บ่
ว่ายังสิไปไกลแล้วเนาะย่ำย่างอีกแล้วเลข
บ่ก็แต้มหนึ่งเด้เฮาสิลดตัวใดแหน่
บ่เราเคยฝันได้85เฮาก็ลดเอาตัว75 85เท่านี้ล่ะ
เนาะ
อืม
75มันก็สิเป็นบ้านเลขที่ตามที่เพิ่นฝันเกี่ยว
แม่น แม่นบ้านเลขที่ 7ตัวเดียวน่ะ
แม่น อืม
แม่น
เฮ็ดเรือนหลัง
อืม
แต่ว่าเพิ่
รถเป็นตัวนี้
นไปเฮ็ดอยู่หลังหัวเล้าเพิ่นดอกเล้า
ครับ
มันสิเป็นคล้ายๆธาตุเก่าเลาอยู่หั้นธาตุเก่าแต่
อืม
อืม
สมัยแต่บุข้อยเหลียวไปคล้ายๆสีขาวๆเก่าๆแล้วมันพังแล้ว
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยสิเฮ็ดอยากได้คล้ายๆอยากได้ศาลพระภูมิ เว้าสู่พ่อออกเตี่ยฟังอยู่มื้อเช้า
อืม
85เม็ดเดียว
ว่าจั่งซั้นล่ะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
บัดนี้ท่านได้เอาลอตเตอรี่ไว้ไปจักใบไปครับ
บ่แหล้วว่าแต่ฝันหว่าง2-3มื้อ
ของเจ้าฝันติ
ห้องกับฝัน
ห่วยมา
ว่ามันพากันมาหยัง
แสดงว่ามามื้อนี้
ที่แรกว่าสิไปหาปู่เดียนว่านปู่เดียนอยู่บูรพาราม
สิเว้าหยังมื้อวานนี่ข้อยขึ้นไปนี่งูมาเกี่ยวอยู่นี่แหม
บุ
นั่น
้ย
งูเขียวแหม นี่อยู่บันไดเกียบข้อยย่างไปนี่แหมเกือบไปตำมันแห้ม
โอ
อืม
ไปเบิ่งเด้อข้อยสิเอาข้อยไปถ่ายเบิ่งอยู่
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบาด
เอามาเบิ่งดูบาดนี้ เห็นบ่บาดนี้เด็ดบ่บาดนี้
มาเจอ
จอมปลวก
ปูนั่นปูยังคักกว่ายังเห็นหลายพู้นล่ะอันนั้นว่ามันสร้าง
ว่า
เห็นไป
อยู่ทางใด
พูน
พุ่นจอมปลวกอยู่ใต้ล่างกุฏิพี่น้อง
พูนน่ะอยู่ใต้ล่าง
โอ้ก็ย้อนหลวงพี่เพิ่นฝันคิ้วดอก
อันนั้นคือหัวเศียรพระพุทธรูปนั่นน่ะ
เพิ่
เนี่ยเห็นบ่
จอมปลวกไหม
นมีจอมปลวก
พูนอันหนึงแล้วเจ้าเห็นไปพุ่น
โอ้ยขึ้นแต่โดนแล้วแต่ก่อนเข้าพรรษาพุ่นแหม
พุ่นน่ะพระอาจารย์
ก็
เห็น
อันนึงอันนั้นคือสร้างนี่ล่ะ
ย้อน ฝันคิ้ว
มันอยู่แต่ก่อนพรรษาพุ่น
บ่
แม่น
ขึ้นโดนแล้วแมันบ่
แต่ก่อนพรรษาพุ่น ก็ได้ถ่ายรูปว่าตอนมันออกมาใหม่ๆ นี่ไง
โอ้
นี่อยู่บันได
ไส
มันเกี่ยวกับแก้บ่
ขี้คันคาก ขี้ตะปาดนั่นแหม
อืม
นี่แหม ข้อยสิสันเขาพอดี
พี่น้องมึงดู
ยังย้านติ
ย่อยย่ำยางอยู่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
ที่ไปกินขี้ตะปาด
ไปกินเชียแต่
มันคาบขี้ตะปาดไว้หางมันเกี่ยวอยู่เทิง
อืมอยู่บันไดน่ะ
แม่นอยู่เทิงหัวข้อยพอดีถ้าแม่นข้อยย่างขึ้นไปมันก็ตำเลยพอดีเลย
พระไหนพระอาจารย์
ว้ายเขาจังซี่ผู้ขาก็แล่นแล้วเนาะ
ให้พระอาจารย์ส่งให้
ส่งจังได๋บ่ได้เป็นเพื่อนกับเรา
เฮาก็ขอเป็นเพื่อนตัวมึงคนคิงเพิ่น
เทิงหัวข้อย
แม่นแล้วล่ะพระอาจารย์เพิ่นไม่สู้
ให้โชคแล้วล่ะ
จัก <laughs> ข้อยก็บ่รู้คือกัน
แม่นแล้วนั่นน่ะ หลังความฝันแม่นบ่
มื้อวานนี่แหมนี่
อะไรเบิ่งบ่
เบิ่งอันฝันน่ะฝันก่อนเนาะอัน
ฝันก่อนอันนี้มื้อวานนี่มื้อวาน
เพิ่นบอกเลขแดงจึ้งครึ่ง85น่ะ
บ่แม่นแดงเสื้อข้อยสีแดงแต่ว่าเลขอยู่หน้าอก
เสื้อสีแดง
ใส่เสื้อสีแดงเลขอยู่หน้าเอิก85
เออ
พี่น้องสิลดก็ลดตัวลดก็เอาที่เบาๆเด้อ ตัวตรงก็เอาเต็งๆหนักๆ
ปานหอยอ่านต้านอยู่
75กับ 85อย่าลืมกลับตัวเลขด้วย
นี่แหม มันนี่แหมนี่แหมหม้องข้อยนี่ อยู่หั่น
โอ
มองมันเป็น้ไม้
ย
แม่นหม้องข้อยตัดนั่นน่ะ
งอเป็นอัน
โอ้เทิง
เกี่ยวอยู่หั่น
หลังคาตัวนั้น
แม่นนี่แหมหม้องขึ้นบันไดนี่แหม
โอ้โอ้โอ้จ้าจ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าย ก็เป็นตาย้านเนาะ มึงเนี่ย
ถ้าแม่นข้อยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแม่นต่ำพอดีหัว
งูเขียวอหยังนี่
จักข้อยก็ย้านเนาะ
หัวสร้างบ่
เขียวสร้าง
เขียวหัวสร้าง
เขียวหัวสร้าง
ปู่สิงห์
นั่น
อีหลี เลข 85
นี่ห้องซะบ่บาดนี่
จังเป็นจังพี่น้อง
เจ้าย่างไปเบิ่งอันนั้นที่ 85
ตัวเดียวกัน
เฮ
เด้อ
เลย
้อ ปาดโธ่ข่อยสิอดได้บ่บาดนี่
เลขที่อัน <coughs> เลขที่อันนั้นวัดแหมวัดแหม
เฮ้อ เอา
ค่ะ
พระรามนำปู่สิงห์
บ้านเลขที่วัดกับ85อีกพี่น้องเอ้ยอะไรจะขนาดนั้นขนชิงลุกอีกแล้ว
ไป เบิ่งนำปู่สิงห์เลขที่วัด
คนตั้งอีกแล้ว
ขนตั้งอีกแล้ว
พ่อใหญ่แห้งคนตั้ง
ใจบ่เว้าแรงเด้อ
จังเป็นจังบ้านนี้
อืม
ก็ข้อยสิว่า85ชุดนั้นบักบอมมันเกี่ยวฝันเกี่ยววัดนี่นะบักบอมที่มันถูกเลขหลาย
ครับ
แม่น
ค่ะ
วัดเกี่ยวเลยมาขอเบิ่งบ้านเลขที่วัด85ท้ายมัน
มันถือตัวใดงวดนั่น
มัน530บ่305 530นี่ล่ะ
อืม ป๊าดมีแต่ พุ่นน่ะเทิงพญานาค นี่ก็แม่น
เต็มกุฏิอยู่ติอยู่แต่ล่างกุฏิพุ่นน่ะเศียร
พุ่นน่ะ อยู่ตารางกุฏิ
คือเศียรพระพุทธรูปเท่านั้น
บ่ข่อยว่าคือสร้างน่ะอันพุ่น พุ่นอ่ะสรุปตัวเลขพระอาจารย์ฟัน
โอ้ยเด็ดเป็นเด็ด
บ้านอัน85คือกันเลขที่วัด
เลขที่วัด85 พระอาจารย์ก็ฝันได้85
แม่น
อยู่หน้าเอิกเราดิ
มันสิดังอยู่ล่ะ
แม่น
<laughs>
บ่ดังดอก
ดังโลด
มันสีดังวะ
พระอาจารย์ เฝ้าไปเอาไว้ลอตเตอรี่น่ะ
หยิบไปเด้อ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ
อืม
8558 7557ตัวตรงคือ8558ฝันเลขออกอยู่
เสื้อ
เสืออยู่หน้าเอิกมันบ่ครับ
นี่น่ะเออเพิ่นว่ามันนั่นเด้
เสื้อตัวสีแดง
เลขแม่นใส่เสื้อสีแดงเพิ่นว่าเจ้าคือ เจ้าเสื้อแดงเจ้าได้เลขอยู่หน้าเอิกเจ้าน่ะมึงเกื้องยื่น85เพิ่นว่า
แต่ว่ามีอีหลีบ่บัดนี้เลขว่า
เว้ย
จักแล้วข้อยบ่ได้เบิ่งเนาะเพิ่นท้วงซื่อ
โอ
ใน้ความฝันเนาะ
บ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่7พี่น้องจำไว้ให้ดี
บ้านเลขที่7เรือนยายรถ
7585เท่านั้น
ห้องกากเลยบาดนี้บ่ได้ยินนั่น
เอา
บ้านเลขที่วัด
งูขึ้นศาลา
งูก็ขึ้นศาลา
งูก็มาขึ้นศาลาอีก
มันขึ้นเมื่อวาน
โอ้ขึ้นกุฏิ
อย่าว่าขึ้นกุฏิ
เออกุฏิแน่จะพาว่าศาลาแล้วมัน
เขียดไม่ยักขาบ่นี่เขียด
อย่าไปตีเขียดอีกก็มาว่าแต่ข่อยงูก็เจ็ด
74 งูก็7ตัวบังตัวบัง
74 75คือเก่าล่ะ
74 75 85กลับตัวเลขนำไปเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจะไปตีหลายปานนั้น
นั่นอย่าตีหลายปานนั้น
เอาแต่
เอาแต่ 85
นั่น
85 85
ก็พอ
พระอาจารย์ว่าเอาแต่85
กับ 75 กับ75บ้านเลขที่เราได้75หลัง เรือนยายรถ
หนังเฮียน
แม่น
ตาสมบูรณ์ติ
หลังที่ฝันเกี่ยว
แม่น
อืม
โอ้ย สิบ่แม่นคักอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้า
ปาดงวดแรกดินี่
แต่ว่าบ้านเลขที่วัด85คือกันบ้านเลขที่วัด
งวดแรก
บ้านเลขที่วัด85
ลงเข้ามากะ บ่ผิดหวัง
หลงเข้ามาก็ได้เรียกอยู่ดอก
เด็ดเด็ดเลย85ตัวเดียวเม็ดเดียว
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆหลงเข้ามาก็ได้เรียกตัวละเนาะพี่น้อง
วันพากันมาแต่ไสมาหยังกัน
<laughs> ซาวมาทุกวันแล้ว ซาวมาก็ได้อยู่ตัวละ
เอาขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆเจ้าค่
ขอบพระคุณครับ
โชคๆมัน
ะ
ครับ
ๆ
สาธุกราบนมัสการค่ะ
สาธุ
บาดนี้
ยายสอน
ว่าจุดธูปดิ บาดนี้ยายแหวนแล้วมาจอดถามข่อยมอแล้วมากับยายแหวน ข่อยก็เลยเว้าเรื่องว่าข่อยฝันว่ากองที่41อย่าเจ้าอย่าไปอย่าไปเอานะแล้วก็ขี่รถเข้าไปในบ้านรถเราไปตายนะอยู่หน้าวัดบุรพาราม
ครับ
ทะเบียนเรา90เราซื้อ90ถึง4114เราบ่ซื้อ
โอ
ยายแหวน้ขั้นสั้นเลยสิได้
มันจ่ายเครื่องราคาแล้วเลยบ่เอาคันถ้าสิได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วว่า
โอ้แสดงว่านี่คืองวดก่อนที่เราบอกเมื่อกี้
ยายแหวนเรามาจอดรถถามข่อยแล้วขี่ไปฮอดฝุ่นรถเราไปเสียอยู่หน้าวัดบุรพาราม
ค่ะ
ครับ
ทะเบียน90 เราเลย
คืองวดที่ผ่านมานั่น
แม่นงวดที่ผ่านมา
ครับ
มันก็ออก 90กับ14นี่
อืม ค่ะ
นั่น
ปาดโถบ่ธรรมดาตัวนี้ พระอาจารย์บอกอันเบ้าสู่ฟังใหม่เนี่ยค่ะเด็ก งวดวันที่1 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ที่พระอาจารย์ฟัน
ก็เว้าตัวเลขแล้วเราเว้าตัวเลขโลด
พระภูมิเสือ หมองอยู่ศาลพระภูมิ บอกว่ามันเล่นเลขที่หันอกเจ้าไปที่เป็นเส้นเจ้าแล้วเพิ่นว่า
จอมปลวกอยู่ใต้ล่างกุฏินะครับ นี่นะครับแนวทางตัวเลขเราแม่นดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เราเป็นอาจารย์ศาลพระภูมิ
ค่ะ
เราแม่นดีๆแม่นจริงๆนะครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
85 75ตอนนั้นเราบอกว่าอย่าไปเอาหลายตัวว่าซั่นเอา85ก็พอว่าซั่น
พระอาจารย์ บ่ตีเป็นเลื่อนเอา85อย่างเดียวเนาะ
ทางรัฐมันนี่ทั้ง
ต้องการเป็นสิ่ง
ทีมงานกำลังห่ม
โอ้กันไว้ 7071พระอาจารย์บอกกัน7071เด้อ
อายุผู้เดือน
ตัวกัน
เอาตัวกันมาจังไดบัด
กัน
ตัวกันนี่
อายุผู้เดือนเด้อ
7071
ฟันเกี่ยวปูเดือน
ผู้เดือนขี่รถออกไปยังมื้อเช้าไปพอเรา
โอ้
ค่ะ
ยืนนั่นพอดีเรามาจากหนองพกแวนเรามาหาอาจารย์ยืนอยู่ มันคือบังเอิญแท้ท่านดอก
ค่ะฟันเม็ดเดียวก็คือ85เท่านั้นเนาะ กัน7071 75เด้อพระอาจารย์
จักมันก็สิจั่งใดเพิ่นแฮ่งบังไว้อยู่นี่ภูมิเพิ่นบังไว้อยู่ตัวนึง้
โอ เพิ่นบังไว้ตัวหนึง
เพิ่นบัง
75กับ85นั่นล่ะแต่ว่าตัวเต็งคือ85รองลงมาคือ75ตัวกันคือตัวใดล่ะ
7071
7071
7071เอ้า
เพราะว่ายามเราคันมันเลขมันซูนข่อยมันสิเป็นตัวแล้วดิ
ครับ
ไอ้มาส่วนเป็นตัวได้บ่ครับ
แม่น บ่ได้ตียากเป็นตัวเลย
ครับ ฟังเอาเด้อพี่น้องนี่เลข
เพราะว่าแต่กี้ข่อยฝันคิวแต่ใดนะแต่ทันได้บวชคือกันแต่กี้มื้อลางบ่โตท้องดี
ครับ
ยามมื้อเช้าเราเห็นย่างผ่านหน้าบ้านข่อยแล้วจานไล่ตื่นไปนอนโลดแล้ว
ครับ
เพิ่นมาขอเลข <laughs> ถามเลขนำ
แสดงว่าเป็นคนมีเส้นทางนี้อยู่
อยู่อิสราเอลข่อยได้ 52,000 เช็คเลขสามตัว
เงินอิสราเอลแม่นบ่
เงินอิสราเอล
บู๊
แม่น
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะ
400,000 กว่าพุ่นเด้
โอ้ย
เลขสามตัวงวดมันออก533ก็โดนแล้วล่ะว่าเว้าใหม่คือใหม่
บอกให้คือไม่ติ
ครับ
พระอาจารย์มันว่า
มาจากอิสราเอลโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
ก่อนสงครามอยู่ดอกติ
ก่อนสงคราม
พระอาจารย์
โอ้
นี่
เออนั่นล่ะงามแล้ว
ตัวได้งามพระอาจารย์
ที่เราเข้าเทิงอยู่ เพราะว่ามันนานเด้
85นี่ติ
แม่น
พี่น้องกลับเอาเองเด้อ บ่ได้กลับให้นะครับ
บ่ได้เขียนคำว่า
แต่ว่าโตตรงนี่พระอาจารย์นี่ คือ85เนาะ
85แล้วออกอยู่หน้าเอิกเพิ่นว่า
ครับ
ตึงคืออยู่หน้าเอิกเจ้าเด้85เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยจักสิเอาซ้ำใดเราเพิ่นบอกคักปานนั้นเนาะ เป็นตะคืนมกคืนใจอยู่ดอกพระอาจารย์
บ้านเลขที่7เด้อเฮียนเพิ่น
บ้านเลขที่7
แม่น
บ้านเลขที่7
7ซื่อๆนี่
ก็พอดี
7ซื่อๆ
เราก็ 70 71เข้ากัน
7071
ก็จังว่า
กับ เลขผู้เดือน
แม่น
ถ้าบ่หมู่6ใส่นอกจากพระเจ้าสิตีเอาว่า <laughs> แต่ว่าหลายไปหลายมันหลาย
ไม่เป็นไรมันหลาย
เอาซ้ำนี่ล่ะพระอาจารย์
เอาซ้ำนี่ล่ะนี่
บ่เอาตามเราหั่นล่ะเพราะว่าเราเป็นคนแม่นอยู่แล้ว
แม่น
ฟังแต่เราเล่าประวัติเนี่ยมาล่างพ่อใหญ่ทองดียังมือใกล้มือเลขออกมาถามหาเรา
อืม
ตื่นไป
แม่น
เออ
อยู่นี่ข้อยก็สึกว่าหั้นข้อยอยู่กรมทางหลวงเด้ข้อยป่วยข้อยเลยมาบวช
บ่
แม่นเฮ็ดงานอยู่กรมทางหลวง
จักว่า
โอ้
ก็ได้สามตัวอยู่หั้น
ข้อยก็
อืม
ข้าน้อยก็คุ้นๆพระอาจารย์อยู่
ได้ 541มันออก541อยู่กรมทางหลวงสามตัว
ค่ะ
อืม
ข้อยป่วยข้อยเลยเพิ่นเลยมาให้บอกให้บวชให้เขาเจ้านี่
อืม
อืม
บวชรักษาเนาะบวชปฏิบัติธรรม
จะสีกง่ายเด้ออย่าสีกง่ายเด้อมันสิ
ปฏิบัติ อย่าสิง่ายเถาะโพดภัย
โหดผาญาติโยมเนี่ย
FC ญาติโยมเพิ่นแหน่ เอาพี่น้องงวดแรกแหกหมานเด้อนี่ที่เขามาหาพระอาจารย์เพิ่น ตั้งพากันเฮือมีอีหยัง
หลง <laughs> หลงมากติ
บ่แน่ดิพระอาจารย์
แม่นบ่
อาจจะมีอีหยังดึงให้เขามาก็ได้
นี่ล่ะในความฝันข้อยคือจั่งอั่นที่ว่าอั่นเลขเพิ่นท้วงคือจั่งคนมานั่งคือจั่งหมู่เจ้านี่ท้วงว่าอยู่หน้าเอิกข้อยอยู่เรือนเลา
อืม
ในภูมิ
บังเอิญสิกลับบ้านทางก็ไปบ่ได้
อืม
ได้ขึ้นมาทางนี้ติ
อืม
ขึ้นมาเขาไปในวัดดูเขาไปดูสั่นบอกให้ฮะขับตรงไปโลดว่าสั่น
อืม
ที่เกียงก็รู้อยู่ดอกทางสิเมียบ้านไปนี่เพราะทางนั้นมันตันเด้
การทั้งสอง
เขาเจ้าเทปูน
ค่ะ บาดนี้ก็เข้าไปในวัดนี่ไปหาปู่นี่ว่าสั่น ก็คือสิมีแนว พาเฮามาดึงเฮามาก็เป็นไปได้ดิพระอาจารย์
สิแม่นอยู่เนาะ แม่น
เนาะ
อาจสิแม่นเพิ่นแบบ
เพิ่นอยากโปรดภัย
จังว่า
อยากเฮ็ดอยากสร้างบ่เหรอ
แต่ก็บ่มีคนมาดิ มีแต่เขาเจ้ามาเล่นซื่อ
ติ
อืม
บ่มาแบบนี้เนาะ
ๆบ่
โอ้สาธุ เป็นยังโชคยังหมานยังบุญ
ข้อยก็หัวแต่เว้าสู่หมู่เจ้าฟังเนาะซุมไม่ออกหัวแต่เว้าสู่เพิ่นฟังมื้อเช้า
บ่
ลุกขึ้นมา
อืม
แสดงว่ามื้อนี้เราเปิดเผยความฝัน เริ่มเปิดมื้อเช้านี่
เปิดพุ่มแล้วเราเปิดพุ่มตัวนี้
เปิดอยู่แต่ว่าบ่ได้เว้าหลายปานนี้
เว้ากับ YouTube เว้าหลายละเอียดพุ่นแล้วค่ะพระอาจารย์
เปิดพุ่มก่อนปีใหม่พี่น้อง
อืม
เลขวัดช้าง
งู ตื่นงูหมู่บ้านนี่แล้ว ข้อยกำลังย่างเข้าไปเนาะแล้วแม่งก้าวอีกคันนึงตำหัวพอดีว่ะ
งูก็มาเขียนอ่านต้านอยู่กุฏิเล่าพี่น้องเอ้ย จะซ้ำใดพี่น้องบ้านเลขที่วัด85อีก
ย่างไปถามปู่สิงห์แล้วไปเบิ่งใบน้ำเล่า
นี่ มองมันจัง
ใบ
นี่ละมองมันจังคัก
น้ำกลนมัน
บ้านเลขที่วัด85
นี่นะมันสิดังงามอยู่บ้านเลขที่วัด
เออ
ข้อยก็บ่ได้คิดพ้อที่ว่าบ้านเลขที่วัด85 มันก็ตรงกัน
บาทนี่ คันบ่ถามนี่พระอาจารย์บ่
บ่คิดพ้อ
เอ๊ะเลยเนาะ เอ้ยบังเอิญงูก็มากินเขียดอยู่ บันไดกุดปูหม่องนี่ละหม่องพ่อใหญ่เฮฮานั่งอยู่นี่ แขนอ่านต้านอยู่เนาะ ก็เลยได้เป็นที่มาของถามบ้านเลขที่วัดนั่นล่ะ
ยังว่างูมาเข้าฝันข่อยว่าอยากมาอยู่นำข่อยยังว่า
โอ
งูจงอาง
้
โคตรลงงอยู่สิเนาะ
ใหญ่บ่
ยกข้อผูกไง
สีใดพระอาจารย์
สีดำงูจงอางจังซี่นี่ล่ะ
จงอ่างใหญ่เลย
งวดก่อนงวดที่บอก917
อืม
มันออก951
ค่ะ อ่ะตัวเด่นเด่นตัวเด็ดเด็ดตัวตรงตรง
บัดนี้หลานมื้อเช้าหลานเห็นข่อยส่งอันวิดีโอที่เกี่ยวงูไปว่าแต่มันอยากมาอยู่นำคักเนาะซั่นเพิ่นว่า
อืม
งูหลานว่า
แมนแมนแมนเพิ่นนั่นล่ะพญานาค
พญานาคสิมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่น
พญานาคตัวเป็นๆตัวน่ะ
เอาคันโป่งอีหลีวัดเฮานี่ดังแท้ได้สร้างแท้เด้อ นะครับ คันออกมาตรงๆนี่ครับ
ค่ะ
กุดแห่เพิ่นได้บ่ตัวใดบ่กุดแห่
สาธุ
กุดแห่ที่27เขาสิได้
พุทธแห่วันที่27ว่าซั่น โอ้ยตายนั่งยองๆแล้วลุกได้บ่เนาะบาดนี้
เอา ตามนี้เด้อครับเด้อนี่ครับแนวทางตัวเลขวัดช้างนะครับ
เอา
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้คักได้เด็ดป่านนี้นะครับ ฝัน พระอาจารย์เราฝันว่ามีคนทวงอยู่เสืออยู่หน้าเอิกเล่านะครับ85แดงจึงขึงบ้านเลขที่หลังนั้น
7ตัวเดียว
7 ตัวเดียวนะครับ ถ้า3ตัวใส่คือ785ก็แล้วกันเนาะถ้ารถ2ตัวก็คือ8575นะครับเลขกันของพระอาจารย์ที่70กับ71บ้านเลขที่วัด85ซ้ำนี่นะครับ มันๆกันเลยนะครับนี่ครับ
บ่
แม่น เห็นว่าถ้าว่าต้องเอารถไปสอบ
มื้ออื่นก็สิไปพ้อกันอยู่พุ่นล่ะอาจารย์อยู่วัดพระหมู
มื้ออื่นพุ่นล่ะฉันเขาแล้วสิได้ออกไปแล้วพูดถึงกับไทบ้านที่นี่ออกไป
พระหมูเราเฮ็ดเลขเทวดาตัวมือพาไป กับเลขเหรียญนำโชคเรา
หุ่นเดียวกับจานหมู
บ่
อยู่นำกันยัง หุ่นเดียวกัน
น้ำเจ้าบ่ตู้
อยู่ นี่ยังยาวอยู่ไปเบิ่งบ้านเลขที่บัดนี้พี่น้อง
โอ้ย ให้กันฮอดสมอง
บ้านเลขที่วัด เพราะว่า หลวงพี่วิไลนี่เราบอกว่าเนี่ยคือบ่ออกซื้อเราหรอบัดนี้
แล่นออก
ไป หลวงพี่วัดสร้างไง ไปถามบ้านเลขที่ วัด น้ำปู
แต่ว่ากุฏิเรามันก็เป็นตาขลังอยู่ จอมปลวกเต็มเลย
แม่นบ่แม่นอยู่ประตู
85 พี่น้องเอ้ย 85
แม่นหยังป้ายประตู แม่นบ่
ไปเบิ่งอยู่บิลไฟนำลาว
บ้านเลขที่วัด บังเอิญจ้ะพี่น้อง พระอาจารย์เราก็ว่าเราลืมบ้านเลขที่วัด เพิ่นว่า 85 เพิ่นเลยบอกว่ามาเบิ่งอยู่นำปู่ซั่น ไปถามปู่โลดว่าซั่น อยู่ไสล่ะบาดนี้ปู่
โอ้
ปู่ บ้านเลขที่วัดตัวใดปู่ เอาบ่ติดไว้นำนี่บ่ปู่ ไหน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูโชคไส้
บ้านเลขที่วัด
ไสครับ
พระอาจารย์เราบอกว่ามาเบิ่งบ้านเลขที่วัด
โอ้ย อยู่ใบแขนอยู่
อยู่ใบบ่ปู่ โอ้ เอาไปแม่เจ้า ไปบ่ได้ที่ผู้หญิง
ไปแม่โชคไส้
ไปแม่แฮ่ฮะ
เดี๋ยว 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 เอาขากล้องไว้ก่อน บ้านเลขที่เท่าไหร่ มันจะตรงเป๊ะไหม
ใส่แน่แว่นตาเจ้า
นี่ไม่ตายเหรอ นั่น
เห็นบ่ ใส่แว่นตา
เอาเดี๋ยว
มึงรู้ตา
นั่นยังเห็นตอนนั้น แล้วฝันคิ้วอีกตัว อันผู้ไปซื้อนั่นมันคิ้ว
หมายเลข 5 ไหนก่อน
บ่
เห็น
เห็นบ่
เข้าใจแป้ง ก็คือพี่อาทิตย์
นี่บ่
25 ไร่ มีแต่โฉนด
โฉนดเลย บ่มี
เอาบ้านเลขที่พุ้นน่ะ ป้ายหนึ่งน่ะ ป้ายหนึ่งอยู่ซ้ายมือน่ะ ป้ายหยังน่ะ เอาบ่ต้องเบิ่งนะ เพิ่นมา 85 กับ 85 ของเราว่าบ้านเลขที่ 85 บ้านเลขที่วัดน่ะ
มันก็มีตั้งแต่หน้าที่ 35 แผ่นที่ 148
ใบอะ
หมายเลข 5644
ยังหลายเจ้า
หลายนั่นแล้ว
จะไปว่าอ่าน
25 ไร่ 20 ตารางวา
นี่ใบโฉนด แต่ว่ามันมีคือมัน
ทางไป
โอ้ย ก็บ่กล้าเข้าไปแล้ว
แต่ยัง
ก็ต้องขออนุญาตปู่ก่อนถึงเข้าไปได้
โฉนด เอาบ้านเลขที่ 85 ล่ะปู่
เออ เอา
เพราะว่า
ดึงอันนั้นละดึงตัวนั้นเอาลวดประตูนั่น บ่ฮัตตันขึ้นไปดึงลวด
ครับ
ไปใส่ลวดมันก็ติดตีกับอะไรก็ไปนั่นน้ำมูก คิวตัวเทียบไปเยอะลวดตัว
คิวเนาะวะ งูเขียวหมู่บ้านนี่ปู่ ปู่เพิ่นเว้าสู่ฟังบ่งูเขียวอยู่
อยู่เอาอยู่
อืม
ก็เป็นนั่นเมียเราขวา
เนี่ย
ก็ได้ลูกนึง
เอาที่แน่ๆกับนี่เด้อพี่น้องเด้อ 85 75
ตาบ่ดีบ่เห็นดึง
ตัวกันคือ 70 71 ตัวตรง 85 58 นะครับ
เฮ็ดไม่เนี่ยมัน
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันๆกันครับผม